ทดสอบบอร์ดเอฟเฟกกันนะครับ วันนี้ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ มาทดลองให้ฟังกัน เป็นเอฟเฟกราคาไม่แรงมากนะครับ เป็น นำมารวมๆกันแล้วกัน ทดสอบให้ดูกันนะครับ เริ่มจากบายพาสเลยนะครับ นี่เป็นเสียงบายพาสนะครับ ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ เริ่มจาก ตัวแรกเลยเป็น cabinet sim นะครับ อันนี้ต่อตรงเข้า sound card เลยนะครับ เป็นยี่ห้อแม็กกี้แล้วกันนะครับ ปรับ EQ ไว้ที่แฟตนะครับ เป็น cabinet ที่มี EQ นะครับ ต่อมาก็เป็น ก้อน reverb นะครับ จาก Lazada แล้วกันนะครับ ได้มือสองมาหลายปีแล้วนะครับ เก็บไว้ ก้อนนี้นะครับขออนุญาตใช้เท้านะครับ เป็น reverb นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาก็เป็น Dapper Mini นะครับ อันนี้ใช้เป็น delay กับคอรัสนะครับ นี่เลยนะครับ เป็น delay นะครับ ต่อมาเป็นคอรัสนะครับ เป็นบอร์ดที่ ใช้งานได้โดยที่ต่อได้ทั้ง amp แล้วก็ต่อได้ทั้งต่อเข้า mix เลยนะครับ เพราะว่ามี cab sim 1ตัวนะครับ ต่อมาเป็น overdrive นะครับของ Dapper ผมใช้เป็น เอาไว้ boost เสียง clean เวลาโซโล่ที่เป็นเสียง clean ขึ้นมานะครับ จะดังขึ้นมานิดนึง ติดไดนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เปิดไดไว้นะครับ เปิดแค่ volume ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเสียงแตกก้อนหลักนะครับ เป็น Boss Overdrive Distortion นะครับ ก็ใช้เป็นเสียงแตกหลักนะครับ ผม เปิดเป็นโหมด Overdrive นะครับ ไม่ได้บุญไปทาง Distortion เลยนะครับ แล้วก็ gain ก็นิดเดียวนะครับ ผมเป็นคนปรับแตกน้อยมากเลยนะครับ ต่อมาเป็น Overdrive อีกก้อนหนึ่งนะครับ เป็น Super Overdrive นะครับ อันนี้เอาไว้เล่น drive ที่อ่อนลงไปอีก แล้วก็เป็นเอาไว้ boost gain นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ boost gain ขึ้นมาให้กับเสียงแตกหลักก็ได้นะครับ ต่อมาเป็น volume เท้า แต่ว่า volume เท้านี่จริงๆผมต่อไว้หลังเสียงแตก Overdrive Distortion นะครับ เอาไว้ยกโซโล่ขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้ใช้ เป็น boost เอามายกดังนะครับ ผมใช้ volume เท้าควบคุมเอานะครับ ก็ ตั้งตัวนี้มันตั้ง ค่าต่ำสุดกับสูงสุดได้นะครับ เป็นอันนี้ ถ้ากดลงจะเป็นค่าต่ำสุดมันก็จะเบาลง แต่ผมไม่ได้ปิดให้มันเงียบนะครับ จะตั้งไว้เป็นประมาณ rhythm นะครับ ถ้ากด ลงไปด้านบนสุดก็จะเป็นเสียงดังขึ้นเป็นระดับที่เอาไว้ใช้โซโล่นะ กลับมาด้านล่างก็จะเป็น rhythm นะครับ จะ volume เท้านี่จะใช้แทบตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าใช้ควบคุมความดังตลอดเป็น คนโบราณเขาเล่นกันหรือเปล่านะอย่างนี้เนาะ แล้วก็ อีกตัวเป็นวาวาวนะครับของ Vox นะครับ เป็นอะไรนะ V485 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จบแล้วครับ